ตัวอย่างข้อสอบสอวนข้อต่อไปนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ DNA Technology นั่นเองนะครับ ซึ่งคำถาม ว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเทคนิค Recombinant DNA Recombinant DNA คืออะไร คือเทคนิคในการสร้าง DNA ลูกผสมเนาะ เทคนิคในการสร้างนะครับ DNA ลูกผสมนะครับ คำว่า recombinant แปลว่า DNA ลูกผสมเนาะ ซึ่งต้องอาศัยการตัดต่อพันธุกรรมนะครับ หรือใช้เทคนิคที่เรียกว่าพันธุวิศวกรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะทบทวนให้เนาะ สมมุตินะครับเราต้องการที่จะโคลนยีนในเซลล์มนุษย์ก็แล้วกันเนาะ โคลนยีนในเซลล์มนุษย์เนี่ยเข้าไปในตัวของแบคทีเรียนะครับ ทีนี้ในเซลล์ของมนุษย์เนี่ยเนาะในสารพันธุกรรมของเราก็จะอยู่ภายในนิวเคลียสใช่ไหมครับอยู่ในนิวเคลียสเนาะ เราจำเป็นจะต้องมีการสกัดเนี่ย DNA ออกมานะครับ สกัด DNA นะครับ สกัด DNA ออกมาอยู่ในหลอดทดลองนะครับ ซึ่งใน DNA ของเราเนี่ยก็จะมียีนมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ สมมุติครูจะทำนะครับ ครูจะทำ library นะครับ หรือห้องสมุดของ DNA ทั้งหมดเนี่ยนะครับ โดยการเอาไปเก็บเอาไว้ในตัวของเซลล์แบคทีเรียนะครับอ่ะทีนี้วิธีการก็คือครูจะต้องเอา DNA ที่เราสกัดออกมาเนี่ย เราจะเรียกว่า total นะครับ total DNA นะครับ ได้เป็น total ตรงนี้เราเรียกว่า total DNA นะอ่ะซึ่งมียีนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราต้องเอา total DNA เนี่ยนะครับ มาตัดนะ มาตัดด้วยเอนไซม์ที่เราสนใจนะครับ เรามาตัดด้วยเอนไซม์ที่เราสนใจนะครับเอนไซม์ที่ใช้ในการตัด DNA เนี่ยเราเรียกว่า restriction enzyme restriction นะครับ enzyme restriction enzyme นะครับ หรือในข้อสอบที่เขาเขียนมาให้นะครับ เขาใช้คำว่า restriction endonuclease นะครับ คือตัวเดียวกัน ซึ่งมันก็จะไปตัด DNA นะครับ restriction enzyme ที่เด็กๆเคยเรียนมาเนี่ย มันจะตัด DNA และจะให้เป็นปลาย DNA 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือตัดแล้วนะครับ มีปลายด้านใดด้านหนึ่งของ DNA ยื่นออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นปลายเหนียวนะครับ หรือ sticky end หรือ ตัดออกมานะครับ แล้วก็ปลายสองข้างของ DNA เนี่ยนะครับ จะ เสมอกันพอดีเลยนะครับ เราเรียกว่าเป็นปลายทู่เนาะนี้เรียกว่าปลาย เหนียว อันนี้ปลายทู่ โอเคนะครับ ในกรณีที่เราตัดนะครับ DNA ด้วย เอนไซม์ แล้วได้เป็นปลายเหนียวเนี่ยนะครับ เวลาเราเอามาเชื่อมกันเนาะ ปลายของ DNA ที่ยื่นออกมาเนี่ยนะครับจะต้องมีลำดับเบสที่สามารถเข้าคู่กันได้ด้วยนะครับดังนั้นจึงแนะนำนะครับถ้าในกรณีที่ตัดด้วยเอนไซม์ที่เป็นปลายเหนียวเนี่ยแนะนำว่าต้องตัดด้วยเอนไซม์ชนิดเดียวกัน มันถึงจะให้ปลายที่ยื่นออกมาเนี่ยสามารถเข้าคู่กันได้ สามารถกลับมาเชื่อมใหม่กันได้นั่นเอง แต่ในกรณีที่เด็กๆใช้เอนไซม์ที่ตัดแล้วให้เป็นปลายทู่เนี่ยนะครับ ในกรณีที่น้องตัด DNA เด็กๆตัด DNA ของมนุษย์ด้วยเอนไซม์ตัวหนึ่งแล้วไปตัด DNA ของแบคทีเรีย ด้วยเอนไซม์ตัวหนึ่งแล้วให้ปลายทู่เหมือนกันเนี่ยนะครับมันสามารถเข้าคู่กันได้โดยที่ ไม่ต้องมีการ complementary ของเบสแต่อย่างใดเนาะโอเคทีนี้หลังจากที่เราตัด DNA ของมนุษย์แล้วนะครับหลังจากที่เราตัด DNA ของมนุษย์แล้วมันก็จะได้เป็น DNA นะครับอ่ะในภาพเนี่ยเราก็นะครับหลังจากตัดมันก็จะได้เป็น DNA ท่อนสั้นๆนะครับขนาดแตกต่างกันไปนะทีนี้เราจะเอาไอ้เจ้า DNA นะครับที่เราผ่านการตัดด้วย restriction enzyme เนี่ยนะครับ ไปทำการเชื่อมต่อกับเจ้า DNA vector นะครับไปบวกกับ DNA vector นะครับซึ่งที่นิยมใช้ก็คือเป็น plasmid DNA ที่นิยมใช้ก็คือเป็น plasmid DNA plasmid DNA นะครับทำหน้าที่เป็น DNA พาหะ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า DNA vector นะครับ DNA vector นะซึ่ง plasmid DNA เป็น extra chromosomal DNA เป็น DNA นอกโครโมโซมของแบคทีเรียที่นิยมนำมาใช้เป็น DNA พาหะหรือเวกเตอร์ในการถ่ายฝาก DNA เป้าหมายเข้าสู่เซลล์ของแบคทีเรียหรือเซลล์ host เนาะนะครับซึ่งคุณสมบัติของพลาสมิด DNA หรือ DNA vector นะครับที่สำคัญก็คือมันมีข้อที่ 1 เลยครับ จุดนี้ที่ครู label เป็นจุดแดงๆ เข้มๆเนาะเราเรียกว่าจุด origin นะครับ origin of replication of replication ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้พลาสมิด DNA ตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มหรือจำลองตัวเองได้ เวลาเราถ่ายฝากมันเนี่ยเข้าไปในตัวเซลล์ของแบคทีเรียเนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนนะครับได้หลาย copy number หรือหลายอันนั่นเอง และนอกจากมันจะเพิ่มจำนวนได้เยอะแล้ว เวลาแบคทีเรียแบ่งเซลล์ใช่ไหมครับ จาก 1 เซลล์เป็น 2 เซลล์เป็น100เซลล์เป็นพันเซลล์พลาสมิด DNA เหล่านี้ก็จะเพิ่มจำนวนแล้วก็ถ่ายทอดไปยังเซลล์ในรุ่นต่างๆของแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีจุด origin of replication นะครับ plasmid DNA ตัวนี้ก็จะเปล่าประโยชน์เลยก็คือไม่สามารถจำลองตัวเองได้นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้นอกจากนั้นครับบน plasmid DNA ยังต้องมีตำแหน่งสำคัญตำแหน่งต่อไปครับตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือบริเวณที่เราเรียกว่า multiple cloning site นะครับ multiple cloning site โอเคนะครับเป็นตำแหน่งที่สามารถตัดได้ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะนั่นเอง ตรงบริเวณนี้ก็จะมีเอนไซม์ตัดจำเพาะหลายตัวหลายชนิดเลยให้เราได้เลือกนะครับ ให้เราได้เลือกตัดนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ใช้ สำหรับการที่เราจะ insert หรือแทรก DNA ที่เราสนใจเข้าไปตรงตำแหน่งนี้นั่นเอง ดังนั้นอย่างที่เมื่อกี้ครูอธิบายการตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะนะครับ เราก็จะตัดที่ DNA ของเราด้วยนะครับที่เราสกัดมาจากมนุษย์เนาะ และเราก็จะตัดที่บน plasmid DNA หรือ DNA vector ด้วย ดังนั้นถ้าในกรณีที่เด็กๆใช้เอนไซม์ restriction enzyme ตัดเนี่ยนะครับ เป็นเอนไซม์ที่ตัดแล้วให้ปลายเหนียวนะครับ เวลาเราตัด DNA vector เราก็ควรใช้เอนไซม์ชนิดเดียวกันนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันจะได้ให้ปลายที่สามารถเข้าคู่ complementary แล้วกลับมาเชื่อมต่อกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเด็กๆใช้เอนไซม์ต่างชนิดกัน มันก็จะให้ปลายนะครับที่ยื่นออกมาเนี่ย มีนิวคลีโอไทด์ที่ไม่สามารถเข้าคู่ complementary กันได้ มันก็จะไม่สามารถเชื่อมกันได้เลย ตรงนี้ต้องระวังครับ ต้องเลือกเอนไซม์ให้เหมาะสมเนาะ ดังนั้นในกรณีที่เป็นปลายเหนียวย้ำอีกรอบหนึ่งว่า ตัดถ้าเราใช้ในการตัด DNA ด้วยเอนไซม์ปลายเหนียวชนิดไหนก็ตาม เราควรใช้เอนไซม์ชนิดนั้น ในการตัดพลาสมิด DNA ด้วยเอนไซม์ชนิดเดิมนั่นเอง แต่ในกรณีที่หนูใช้เอนไซม์ที่ตัดแล้วให้ DNA เป็นปลายทู่ สมมุติหนูตัดใน DNA ที่มาจากมนุษย์เนี่ยด้วยเอนไซม์1ก็แล้วกันนะครูสมมุติเป็นชื่อเอนไซม์นะครับ หนูไม่จำเป็นจะต้องตัดด้วยเอนไซม์ตัวเดียวกันก็ได้ จะใช้เอนไซม์ตัวไหนก็ได้ ที่มันให้ปลายทู่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเป็นชื่อเอนไซม์2ก็แล้วกัน เอนไซม์2ให้ปลายทู่เนาะ ปลายทู่ของเอนไซม์1กับปลายทู่ของเอนไซม์2ก็สามารถที่จะมาเชื่อมต่อกันได้นั่นเองนะครับ โอเค อ่ะทีนี้หลังจากที่เราเตรียมชิ้นส่วน DNA ที่เราสนใจ ตัดด้วย restriction enzyme เรียบร้อยแล้วนะครับ plasmid DNA หรือ DNA vector ก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราตัดด้วย restriction enzyme เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำ DNA ของเราเนาะ DNA ที่ผ่านการตัดของเรามาทำการผสมนะครับกับ DNA vector ที่เราตัดเอาไว้ด้วยเนาะนะครับมาบวกกับ DNA vector นะครับ DNA vector แล้วเราก็จะให้มันเชื่อมต่อกัน เราเรียกกระบวนการที่เราเอา DNA พาหะนะครับ เชื่อมต่อกับ DNA ของเรา นะครับ เชื่อมต่อกับ DNA ของเราในขั้นตอนนี้นะครับ เราเรียกว่ากระบวนการ ligation นั่นเองนะครับ ligation ซึ่งจะต้องใช้นะครับ จะต้องใช้ เอนไซม์ DNA ligase ในการเชื่อม อ่ะ โอเค สมมุตินะครับ นี่คือเป็นพลาสมิด DNA ที่เราตัดเอาไว้เนาะ แล้วก็มี DNA จากมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับในเนี้ยเข้าไป insert หรือเข้าไปแทรกเนาะทีนี้มันจะต้องมีการเติมเอนไซม์ตัวหนึ่งเพื่อทำให้เกิดการเชื่อมต่อพันธะนะครับระหว่าง DNA vector นะครับกับ DNA ของเรานะครับที่เราสนใจ ซึ่งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมตรงนี้นะครับเราจะใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่า DNA ligase นั่นเองนะครับโอเคอ่ะ ทีนี้หลังจากเชื่อมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว DNA ที่ได้นะครับเราจะเรียกว่า DNA ลูกผสม เราจะเรียกว่า DNA ลูกผสมนะครับหรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า recombinant นะครับ recombinant DNA นั่นเอง เรียกว่า recombinant DNA ทีนี้นะครับเราก็จะนำไอ้เจ้า recombinant DNA ตัวนี้ครับถ่ายฝากไปให้กับแบคทีเรียสมมติครูมีแบคทีเรียหนึ่งตัวเนาะนะครับครูต้องการถ่ายฝากนะครับไอ้เจ้าพลาสมิด DNA หรือ DNA ลูกผสมที่ผ่านการตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับถ่ายฝากเข้ากับ เซลล์แบคทีเรียเจ้าบ้านเนาะเราเรียกกระบวนการถ่ายฝาก DNA ลูกผสมเข้าสู่แบคทีเรียเจ้าบ้านว่ากระบวนการ transformation นะครับ transformation เนาะโอเคนะครับซึ่งจะใช้เทคนิคต่างๆ ที่สามารถถ่ายฝากเข้าไปยกตัวอย่างเช่น เทคนิค heat shock นะครับหรือการใช้กระแสไฟฟ้าที่เรียกว่า electroporation เป็นต้นนะครับทีนี้หลังจากได้ตัวแบคทีเรียที่ได้รับพลาสมิด DNA ลูกผสมเข้าไปแล้ว วาดภาพปุ๊บ นะครับได้รับ DNA ลูกผสมเข้าไปแล้วนะครับ เราจะทำการคัดเลือกเนาะ step ต่อไปก็คือคัดเลือกนะครับคัดเลือก แบคทีเรียที่ได้รับ DNA ลูกผสมเนาะโดยการคัดเลือกจากselection marker gene นะครับที่อยู่บน plasmid DNA ตัวนี้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับบน plasmid DNA ครูขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดหนึ่งเนาะบน plasmid DNA ที่ครูบอกว่าต้องมีตำแหน่งสำคัญมีอะไรบ้างเนาะ1ก็คือมี origin of replication 2 คือมี multiple cloning site 3 อีกอย่างหนึ่งครูลืมพูดไปนะ ก็คือ select เราเรียกมันว่า selection marker นะครับ selection marker gene นะครับ เป็นยีนคัดเลือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก antibiotic resistant gene หรือยีนที่มันสามารถต้านยาปฏิชีวนะได้ ยกตัวอย่างเช่น ampicillin นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ampicillin ดังนั้นหลังจากที่เราถ่ายฝาก DNA ลูกผสมเข้าไปในเซลล์แบคทีเรียแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าแบคทีเรียตัวเนี้ยได้รับ DNA ของเราเข้าไปแล้วเนาะ เราก็ทำการคัดเลือกบนอาหารที่มียาปฏิชีวนะนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นแอมพิซิลินใช่ไหมครับแอมพิซิลินแอมพิซิลินเนาะอาหารที่มียาแอมพิซิลิน หลังจากที่เราเลี้ยงแบคทีเรียที่มีอาหาร บนอาหารที่มียาปฏิชีวนะ แบคทีเรียตัวใดก็ตามได้รับพลาสมิด DNA ก็สามารถโตบนอาหารที่มียาปฏิชีวนะได้ แต่แบคทีเรียตัวไหนก็ตาม ถ้าไม่ได้รับพลาสมิด DNA เข้าไปมันก็ไม่มียีนดื้อยา ไม่มียีนดื้อยาก็ไม่สามารถที่จะโตบนอาหารที่มียาปฏิชีวนะได้นะครับ นี่คือเป็น ขั้นตอนคร่าวๆเนาะที่ครูพยายามสรุปให้เด็กๆนะครับได้เห็นภาพนะทีนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง เราโน้ตเอาไว้ก่อนข้อใดไม่ถูกต้องในการสร้าง DNA ลูกผสม กอไก่สามารถรวม DNA นะครับของสิ่งมีชีวิตจากต่างโดเมนให้เป็นโมเลกุลเดียวกันได้นี่ไงยกตัวอย่างนะครับครูตัดต่อ DNA ของมนุษย์เนาะ สกัดมาจากเซลล์ของมนุษย์เชื่อมต่อกับพลาสมิด DNA นะครับของแบคทีเรียนะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่างโดเมนกันเลยนะครับคำถามคือได้เนาะนี่คือข้อดีเนาะหนูจะเด็กๆทุกคนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยจะมีสิ่งของที่มีอยู่ร่วมกันอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือสารพันธุกรรมหรือ DNA ดังนั้นจากที่ครูพูดแบบนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเราสามารถที่จะตัดต่อ DNA จากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่งก็ได้นะครับต่างสปีชีส์ต่างโดเมนได้เลยนะครับโอเคต่อไปข้อขอไข่ครับในกระบวนการพันธุวิศวกรรมหรือ Genetic engineering เนี่ยนะครับการตัดต่อ DNA มันต้องใช้เอนไซม์2กลุ่มด้วยกันคือเอนไซม์ที่ใช้ในการตัดกับเอนไซม์ที่ใช้ในการต่อนะครับเอนไซม์ที่ใช้ในการตัดเรียกว่า restriction endonuclease หรือ restriction enzyme นะครับซึ่ง restriction enzyme เป็นเอนไซม์นะครับถ้าเกิดประวัติของมันก็คือเป็นเอนไซม์ที่เราค้นพบในเซลล์แบคทีเรียเนื่องจากแบคทีเรียเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูเกริ่นคร่าวๆเนาะเนื่องจากแบคทีเรียเนี่ยมันมีปรสิตนะครับที่สามารถบุกรุกเซลล์แบคทีเรียนั่นก็คือพวก bacteriophage ใช่ไหมครับ bacteriophage เนี่ยเวลามันบุกรุกเซลล์ host เนี่ย หรือเซลล์แบคทีเรียเนี่ยตัวมันเนี่ยไม่ได้เข้าไปในเซลล์ของแบคทีเรียแต่มันจะปล่อยสารพันธุกรรมเข้าไปนะครับปล่อยไอ้เจ้าตัวเนี้ยสารพันธุกรรมเนี่ยเข้าไปในเซลล์แบคทีเรียทีนี้แบคทีเรียเมื่อได้รับสารพันธุกรรมของเจ้า bacteriophage เนี่ยนะครับมันก็คือสิ่งแปลกปลอมชนิดนึงแบคทีเรียก็เลยมีการสังเคราะห์เอนไซม์ restriction enzyme มาย่อย DNA ของพวกไวรัสพวกนี้นั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆ restriction enzyme เปรียบเสมือนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่แบคทีเรียสร้างขึ้นเพื่อทำลาย RNA ของไวรัสที่บุกรุกตัวมันนั่นเองนะครับมนุษย์ไปค้นพบนะครับแล้วก็นำมาใช้ในงานทางด้านพันธุวิศวกรรมนะครับดังนั้นชื่อของเอนไซม์ตัดจำเพาะเนี่ยนะครับเขาจะตั้งชื่อตามชื่อของแบคทีเรียที่ค้นพบนั่นเองเช่น Eco R1 นะครับเด็กๆน่าจะเคยได้ยินเนาะ Eco R1 ก็คือเป็น restriction enzyme ที่ได้มาจากเชื้อ Escherichia coli หรือ E. coli เนาะสายพันธุ์ R แล้วก็เป็นตัวที่1เนาะตัวที่1นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง restriction enzyme แต่ละชนิดเนี่ยจะตัด DNA ที่บริเวณจำเพาะนะครับที่บริเวณจำเพาะของมันเราก็เลยเรียกว่าเอนไซม์ตัดจำเพาะเนาะนะครับและลักษณะของเอนไซม์ตัดจำเพาะเนี่ยจะมี sequence เวลาเราอ่านลำดับพันธุกรรมเนี่ยจากปลาย5 prime นะครับไป3 prime เนี่ยนะครับในทั้ง2เส้นถ้าเราอ่านในทิศทางเดียวกันคือ5ไป3ทั้ง2เส้นเนี่ยมันจะอ่านลำดับเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นครูพูด ไม่ได้ อันนี้เป็นการสมมุตินะ เป็นการสมมุติ เช่น ATC นะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องอ่านเป็น ATC เช่นเดียวกัน คือต้องอ่านเหมือนกันนั่นเอง ต้องอ่านเหมือนกันเนาะ เราเรียกลักษณะของตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งจดจำของเอนไซม์ตัดจำเพาะว่า palindromic sequence นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ผลของการตัดของเอนไซม์ตัดจำเพาะเนี่ยนะครับ มันจะให้ลักษณะของ DNA 2 แบบเนาะ อันนี้ครูพูดสรุปอีกรอบนึงนะครับ ก็คือตัดแล้วได้เป็นปลายเหนียวนะครับ ก็คือคำว่าปลายเหนียวคือมีด้านใดด้านหนึ่งของ DNA ยื่นออกมานะครับ แล้วก็ตัดออกมาเป็นปลายทู่นั่นเองนะครับ โอเค เอนไซม์ตัวที่2เนาะที่ใช้ เรารู้จักเอนไซม์ที่ใช้ในการตัดและเอนไซม์ที่ใช้ในการเชื่อมบ้างเนาะ เราเรียกว่าเอนไซม์ DNA ligase นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ดังนั้นข้อนี้ถูกนะ ต่อไปข้อคอควาย DNA 2 โมเลกุลจะเชื่อมกันได้ต้องตัดด้วย restriction endonuclease ชนิดเดียวกันเท่านั้น จำเป็นต้องชนิดเดียวกันเท่านั้นไหมครับ ไม่จำเป็นนะครับ ข้อนี้ผิดเนาะ ไม่จำเป็นในกรณีไหน ไม่จำเป็นในกรณีที่ถ้าหากเราตัดด้วยปลายทู่นะครับ ปลายทู่จากเอนไซม์1สามารถไปเชื่อมกับปลายทู่ ครูยกตัวอย่างนั้นเนี่ยครูตัดด้วยปลายทู่ด้วยเอนไซม์2ตัวคือเอนไซม์1กับ2นะ ชิ้นส่วนนี้ของ DNA ที่ตัดด้วยเอนไซม์1ก็สามารถมาเชื่อมต่อกับชิ้นส่วนนี้ของ DNA ที่ตัดด้วยเอนไซม์2ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องตัดด้วยเอนไซม์ชนิดเดียวกัน ก็สามารถมาไลเกตหรือมาเชื่อมต่อกันได้ในกรณีที่เป็นปลายทู่ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นปลายเหนียวนะครับ จะต้องตัดด้วยเอนไซม์ชนิดเดียวกัน มันถึงจะให้ปลายที่เข้าคู่กันได้นะ ดังนั้นไม่เสมอไป ข้อนี้ผิดนะครับ ต่อไปข้ององู DNA ของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน ถ้าแสดงรหัสเดียวกันจะแปลได้กรดอะมิโนชนิดเดียวกันถูกนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราตัดต่ออย่างเช่นที่เราตัดต่อยีนมนุษย์ อย่างเช่นยีนอินซูลินเข้าไปนะครับเพื่อไปผลิตเป็นโปรตีนในตัวแบคทีเรีย แสดงว่ารหัสพันธุกรรมที่อยู่ในยีนมนุษย์ใช่ไหมของยีนอินซูลินเนี่ยนะครับเวลาเราเอาไปสังเคราะห์โปรตีนในแบคทีเรีย มันก็ยังให้เป็นโปรตีนตัวเดิมอยู่ แสดงว่ารหัสโคดอนที่เรียนมานะครับในตาราง genetic code เนี่ยนะครับในสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน เช่นในคนกับแบคทีเรียเนี่ยก็มีรหัสสำหรับกรดอะมิโนที่เหมือนกันรหัสเดียวกันนั่นเองนะครับถูกต้องครับโอเค ดังนั้นเราได้คำตอบที่ผิดแล้วไม่ถูกก็คือข้อคอควายนั่นเองโอเคครับแล้วเจอกันข้อสอบข้อต่อไปครับ